คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วัน สู่ชีวิตที่มีชัยชนะอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้าน วันนี้เป็นวันที่ 27 ของ 40 วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เราก็ยังอยู่ในหนังสือกันดารวิถี บทที่ 14 ข้อ 22 ถึง 23 นะครับ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า คนเหล่านี้ได้เห็นพระสิริของเรา และได้เห็นการอัศจรรย์สำคัญที่เราได้กระทำในอียิปต์และในถิ่นทุรกันดารมาโดยตลอด แต่ก็ยังได้ทดลองเรามาตั้ง10 ครั้ง วงเล็บตรงนี้ขอให้จำไว้ว่า10 ครั้งนะครับ และยังไม่ได้เชื่อฟังเสียงของเรา คนเหล่านี้จะมิได้เห็นแผ่นดินที่เราสัญญาไว้ คนทั้งปวงที่สบประมาทเราจะไม่ได้เห็นแผ่นดินนั้นสักคนเดียว แต่ส่วนโยชูวากับคาเลบผู้รับใช้ของเรา มีจิตใจต่างกัน และได้เชื่อฟังเรามาตลอด เราจะนำพวกเขาไปถึงแผ่นดินที่เขาได้ไปสำรวจมา และเผ่าพันธุ์ของเขาจะได้กรรมสิทธิ์ครอบครองเมืองนั้น พี่น้องที่รักครับจากพระคัมภีร์ตอนนี้มันก็น่าเศร้ามากเลยนะครับ ชาวยิวที่นับเฉพาะผู้ชายมี 600,000 กว่าคน ถ้านับรวมทั้งผู้หญิงและเด็กเล็กๆก็จะมีประมาณ 3 ล้านคน อุตส่าห์เดินทางผ่านทะเลทรายใช้เวลาเกือบ2 ปีมาจนถึงคานาอัน ดินแดนแห่งพระสัญญาที่อุดมสมบูรณ์แล้ว แต่ก็สอบตกถึง10 ครั้งทำให้ต้องวนเวียนในถิ่นทุรกันดารไม่ได้เข้าคานาอัน ต้องกินมานาที่น่าเบื่อกันต่อไปอีกถึง38 ปีเลยนะครับ คือว่าพระเจ้าอยากจะอวยพรพวกเขาใจจะขาด ส่งพระพรมาจ่อที่ปากประตูแล้วนะครับ คือมาถึงชายแดนคานาอันแล้ว แต่พวกเขากลับคว้าพระพรเอาไว้ไม่ได้ ก็เพราะยังไม่ได้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใดๆเลย จึงยังไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับพระพรนะครับ พี่น้องครับถ้าคุณจำไม่ได้ว่าข้อสอบ10 ข้อมีอะไรบ้าง ที่จะต้องสอบให้ผ่านก็ย้อนกลับไปฟังคลิปในซีรีส์นี้ก่อนหน้านะครับ ฟังแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะได้ทำพระราชกิจของพระองค์ในการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของคุณนะครับ ก็มีพี่น้องคริสเตียนบางคนเข้าใจผิดคิดว่า ในเมื่อมาเชื่อว่าพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้ไถ่บาปให้แล้ว ก็หมายถึงจ่ายราคาค่าจ้างความบาปให้หมดแล้ว และก็จะได้รับพระพรจากกางเขนพระเยซูเลยทันที ตรงนี้คุณกำลังเข้าใจผิดนะครับ ซึ่งอันที่จริงมันก็ถูกอยู่บางส่วนแต่ไม่ใช่ถูกทั้งหมด ที่ถูกก็คือ พระองค์จ่ายราคาทุกอย่างให้กับคุณแล้ว แต่มันเป็นมิติฝ่ายวิญญาณนะครับ หมายถึงว่าจิตวิญญาณของคุณได้รับความรอดจากการถูกพิพากษาแล้ว จิตวิญญาณของคุณบังเกิดใหม่แล้ว จิตวิญญาณคุณเป็นผู้ชอบธรรมในสายตาพระเจ้าแล้ว จิตวิญญาณคุณเป็นลูกพระเจ้าแล้ว จิตวิญญาณคุณไม่ต้องตกนรกแล้ว และจิตวิญญาณคุณก็จะได้ไปอยู่สวรรค์ชั่วนิรันดร์เมื่อหมดเวลาบนโลกนะครับ นี่คือพระคุณที่คุณได้รับเปล่าๆฟรีๆจากการเชื่อในกางเขนพระเยซู คุณได้รับแล้ว คือดีแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ต้องเสียเวลาฝึกสติฝึกสมาธิวิปัสสนา หรือทำความดีหลายล้านชาติเพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากนรก แค่พระพรนี้ก็น่าจะซาบซึ้งถึงพระคุณพระเจ้าสุดๆแล้วนะครับ สำหรับคนที่ถ่อมใจสำนึกว่าตัวเองเคยเป็นคนบาปและได้รับ พระคุณเปล่าๆฟรีๆตรงนี้ เขาก็จะรักพระเจ้าสุดๆเลยนะครับ แต่คนที่ไม่ถ่อมใจไม่ค่อยจะสำนึกว่าตัวเอง เคยทำบาปอะไรมา เมื่อมารับเชื่อพระเยซูก็รับเชื่อ แล้วก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้รู้สึกรักพระเยซูเท่าไหร่ ก็เพราะไม่ถ่อมใจไม่สำนึกว่าตัวเองเคยทำบาปอะไรมานั่นเองแหละครับ แต่พี่น้องครับการที่เราได้รับการอภัยโทษบาป แต่บางครั้ง เราก็ยังต้องรับผลของบาปอยู่นะครับ คือจิตวิญญาณของเรา ได้รับความรอดบาปพระเยซูจ่ายราคาให้หมดแล้ว แต่ว่าร่างกายกับจิตใจของเราอาจจะยังต้องรับผลสะท้อนจากบาปอยู่นะครับ ตัวอย่างเช่น ฆาตกรที่ฆ่าคนตายนะครับ เมื่อมาสารภาพบาปอย่างจริงใจต่อพระเจ้า และเขาเชื่อในกางเขนพระเยซู พระเจ้าก็อภัยให้นะครับ แต่อภัยอะไรครับ ก็คืออภัยจิตวิญญาณนะครับ จิตวิญญาณที่บาปก็ถูกชำระให้บริสุทธิ์ และจิตวิญญาณเขาก็ไม่ตกนรก แต่ว่าร่างกายกับจิตใจยังจะต้องรับผลจากบาปอยู่นะครับ คือมันทำผิดกฎหมายบ้านเมืองนี่ครับ ไปฆ่าคน ก็ต้องไปติดคุก เพื่อ ที่จะรับการดัดนิสัยสันดานซะก่อน และถ้า พระเจ้าชันสูตรใจเขาแล้ว พระเจ้าเห็นว่าเขา รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้ว พระองค์ก็อาจจะทำให้เขาได้รับการลดโทษ ได้รับการ นิรโทษกรรม แล้วก็หลุดจากคุกเร็วกว่าปกติ อันนี้ก็อาจจะเป็น พระคุณของพระเจ้าในภายหลังนะครับ หรือบางคน ไปกู้ยืมมาใช้จ่ายอย่างไม่ระมัดระวัง แล้วก็ไม่มีเงินคืนเจ้าหนี้ แปลว่าเขาก็กำลังเบียดเบียนทำร้ายเจ้าหนี้จริงไหมครับ เมื่อมาสารภาพบาปแล้ว พระเจ้าก็อภัยให้นะครับ คือจิตวิญญาณเขาก็ได้รับการชำระ จิตวิญญาณไม่ต้องถูกพิพากษานะครับ แต่ว่าร่างกายกับจิตใจก็ยังต้องรับโทษจากการไป เบียดเบียนคนอื่นก็ยังต้อง รับโทษไปตามกฎหมายนะครับก็คือโดนฟ้องเพื่อที่จะต้องหาเงินมาจ่ายคืน แล้วเขาก็ต้องกลายเป็นทาสของเจ้าหนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าในระหว่างที่เขาพยายามที่จะจ่ายหนี้แล้ว เขารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจพระเจ้าชันสูตรใจแล้วเห็นว่าสอบผ่าน บทเรียนในถิ่นทุรกันดารแล้ว พระเจ้าก็อาจจะช่วยให้หนี้หมดเร็วขึ้นนะครับ พี่น้องที่รักพระคัมภีร์กล่าวไว้ในฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 10 ถึง 11 ว่า พระองค์ทรงตีสอนเพื่อประโยชน์ของเรา เพื่อเราจะมีส่วนในความบริสุทธิ์ของพระองค์ การตีสอนทุกอย่างดูไม่น่ายินดีในเวลานั้นแต่ดูน่าเศร้าใจ แต่ภายหลังก็ก่อให้เกิดผล ดีคือสันติสุขและความชอบธรรมให้แก่บรรดาผู้ที่ถูกฝึกวินัยโดยการตีสอนนั้น เห็นไหมครับพี่น้อง นี่เป็นพันธสัญญาใหม่นะครับ ก็ยังมีการตีสอนนะครับการตีสอนก็จัดว่าเป็นพระคุณอย่างหนึ่งนะครับแสดงว่าพระเจ้ารักเราจึงตีสอนฝึกวินัยเรา มันก็ไม่มีใครชอบหรอกนะครับในขณะที่ถูกฝึกวินัยตีสอน มันน่าเศร้าใจ แต่ขอหนุนใจว่าถ้าเราไม่ยอมรับบทเรียนที่พระเจ้าตีสอน เราไม่ยอมทุกข์ใจกับความผิดพลาดซะบ้าง เราก็อาจจะไปทำผิดซ้ำเดิมอีกได้ง่ายๆ นี่คือกระบวนการชำระให้บริสุทธิ์จากพระเจ้านะครับ เพื่อพระเจ้าจะนำเราจากสง่าราศีหนึ่งไปสู่อีกสง่าราศีหนึ่ง เพื่อเราจะมีนิสัยเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆไงล่ะครับ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็ดีต่อเรานะครับ ก็คือสันติสุขและความชอบธรรม หลังจากผ่านบทเรียนของการฝึกวินัยไปแล้ว พี่น้องที่รักถ้าคุณกำลังถูกตีสอนก็อย่ามัวเสียเวลาอธิษฐานขอให้พระเจ้าหยุดตีสอนคุณนะครับ ก็ให้คุณยอมรับการตีสอนนั้นโดยไม่ต้องต่อต้านขัดขืน แล้วทำยังไงครับ ก็หันมารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่เร็วๆ จะถูกต้องกว่านะครับเพราะถ้าใจคุณเปลี่ยนแล้วการตีสอนก็จะหยุดลงเองนะครับ พี่น้องครับที่ผมต้องมาแบ่งปันเรื่องนี้ยาวเพื่อที่จะช่วยให้พี่น้องมีมุมมองถูกต้องต่อสถานการณ์และต่อพระเจ้านะครับ จะได้ไม่มีใจขมขื่นต่อพระเจ้าไงล่ะครับ เพราะว่าใจที่ขมขื่นก็จะปิดกั้นการอวยพรนะครับ ขอให้คิดว่าพระเจ้าเป็นพ่อที่ แสนดีใจดีแต่พระองค์ก็ฝึกวินัยชีวิตคุณไปด้วยนะครับเพราะว่าอะไรก็เพราะพระองค์รักคุณมากปานแก้วตาดวงใจไงล่ะครับไม่อยากจะให้คุณเสียคน เอาละครับพี่น้องมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อวันนี้ผมจะขอหยุดเรื่องราวชาวยิวไว้สักวัน แล้วขอคั่นรายการด้วยเรื่องราวตอนที่พระเยซูถูกทดลองในถิ่นทุรกันดาร40 วันนะครับ ก็ปรากฏอยู่ในลูกาบทที่ 4 ข้อ 1-2 ที่กล่าวว่า พระเยซูทรงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้กลับไปแม่น้ำจอร์แดนและพระวิญญาณก็ได้ทรงนำพระองค์ไป ถึง40วันในถิ่นทุรกันดาร ทรงถูกมารทดลอง และในวันเหล่านั้นพระองค์มิได้เสวยอะไรเลย และเมื่อสิ้น40วันแล้ว พระองค์ก็ทรง หิวอาหารมาก แล้วมารก็มาทดลองพระเยซูในวันสุดท้ายที่กำลังหิวจัดนั่นแหละครับ ทดลอง3ครั้ง คุณยังจำการทดลอง3ครั้งได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ไปเปิดพระคัมภีร์อ่านดูในลูกาบทที่4นะครับว่า มีการทดลองอะไรบ้างที่พระเยซูเอาชนะได้หมดสอบผ่านหมด และในทุกครั้ง พระเยซูทำยังไงครับ พระองค์ก็จะโต้กลับด้วย โต้กลับเสียงของมารไป ในทำนองว่า พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า เห็นไหมครับพระองค์จะโต้กลับไปในทำนองว่า พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า ถึง3ครั้งเลยนะครับ คุณสังเกตเห็นอะไรบางอย่างไหมครับ ให้เราใคร่ครวญกันดูนะครับว่าพระเยซูเอาชนะข้อสอบในการ ทดลองในถิ่นทุรกันดารได้อย่างไร จากลูกาบทที่4นี้นะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกถึงรายละเอียดของ การทดลอง3ข้อนะครับแต่จะพูดถึงภาพรวม ในการเอาชนะการทดลอง ที่เป็นการล่อลวงของมาร คำถามก็คือพระเยซูเอาชนะข้อสอบทุกข้อได้ ด้วยวิธีไหนอย่างไร มีเคล็ดลับ ซ่อนอยู่2อย่างนะครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ ให้คุณกดสต็อปและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับว่า พระองค์เอาชนะได้ด้วยวิธีไหนอย่างไร เพื่อคุณก็จะได้นำมาใช้กับตัวคุณเอง ในการสอบให้ผ่าน ทดข้อสอบ10ข้อจากหนังสืออพยพและกันดารวิถี เพื่อคุณก็จะได้หลุดพ้นจากถิ่นทุรกันดารและได้เข้าคานาอันเร็วๆไงล่ะครับ ติ๊กตอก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  ปิง เอาละครับพี่น้อง ถ้าคุณได้รับเลม่าที่เป็นคำตอบอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ สำหรับผมเลม่าที่ได้รับคือ มันจะมีเคล็ดลับเอาชนะ การทดลอง อยู่2เคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับข้อแรกก็ปรากฏอยู่ในลูกาบทที่ 4 ข้อ 1 ที่กล่าวว่า พระเยซูทรงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก่อนที่จะถูกนำเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร ตรงนี้คุณเห็นอะไรไหมครับพี่น้อง เคล็ดลับสำคัญประการแรกสุดก็คือ พระองค์ทรงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ มันเป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากที่จะทำให้คุณสอบผ่านข้อสอบทุกข้อในถิ่นทุรกันดารนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ซะก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะถ้าคุณทำข้อสอบด้วยกำลังเนื้อหนังของคุณ คุณจะไม่มีวันสอบผ่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบหรือการทดลอง คุณจะกลายเป็นคนเคร่งศาสนาไปซะด้วยซ้ำ พอคุณสอบตก คุณก็มาโดนลงวินัย แล้วคุณก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าซะอีก คุณต้องยอมรับนะครับว่ากำลังเนื้อหนังของคุณไม่มีวัน ที่จะทำข้อสอบผ่านได้ คุณต้องร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณเท่านั้น คุณจึงจะเอาชนะนิสัยขี้บ่น นิสัยโลภมาก นิสัยไม่วางใจการเลี้ยงดูจากพระเจ้า นิสัยขี้กลัวกังวลอนาคต นิสัยที่ชอบต่อว่ากล่าวโทษคนอื่น หรือนิสัยชอบขมขื่นต่อพระเจ้า คือคุณจะเอาชนะนิสัยเหล่านี้ได้ คุณจะต้องเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นนะครับ คุณจึงจะ สอบผ่านได้ในข้อสอบทุกข้อที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับ แล้วจะทำยังไงจึงจะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมก็ได้จัดทำคลิปแบ่งปันความเข้าใจเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดหลายคลิปในซีรีส์ที่เกี่ยวกับการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์มา จะส่งลิงก์ของคลิปต่างๆในซีรีส์นี้ให้นะครับ ที่ LINE ID Big Big 477 BIG BIG 477 นะครับ เอาละคราวนี้ก็มาดูเคล็ดลับข้อที่ 2 คืออะไร ถ้าคุณไปอ่านลูกาบทที่ 4 ทั้งบท คุณจะเห็นว่า พระเยซูโต้กลับเสียงล่อลวงของมาร ไปเสมอด้วยประโยคที่ว่า พระคัมภีร์มีเขียนไว้อย่างนั้น พระคัมภีร์มีเขียนไว้อย่างนี้ นี่แหละครับพี่น้อง นี่เป็นเคล็ดลับข้อ 2 นะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องท่องพระคัมภีร์สำคัญสำคัญเอาไว้เพื่อโต้กลับเสียงของมารนะครับ พี่น้องครับสมัยที่ผมเรียนวิศวะนะครับ มันก็มีบางเรื่องที่ผมจะต้องท่องอย่างเดียวเลยนะครับ จึงจะสอบผ่าน เช่นวิชาเคมี ก็มีตารางธาตุ103ธาตุ มีธาตุอะไรบ้าง ผมก็จะต้องท่องให้ได้หมดนะครับ แล้วจึงจะทำข้อสอบได้ แต่ก็มีบางเรื่องที่จะต้องใช้ความเข้าใจในการทำข้อสอบนะครับ เมื่อมาเป็นคริสเตียนมันก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีข้อพระคัมภีร์บางข้อ คุณจะต้องท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจ เพื่อคุณจะได้โต้กับเสียงล่อลวงของมารแบบเดียวกับพระเยซูได้ แล้วคุณจึงจะสอบผ่านการทดลองต่างๆ ตัวอย่างเช่น ถ้ามารมาล่อลวงให้พระเยซู ใน3การทดลองอะไรบ้าง ก็ มีข้อแรกก็คือ มันล่อลวงให้พระเยซูเสกก้อนหินเป็นขนมปัง คุณยังจำได้ไหมครับ พระเยซูโต้กลับไปว่ายังไงครับ พระองค์ก็พูดว่า มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง พระเยซูจำข้อพระคัมภีร์นี้ได้ จึงงัดออกมาสู้กับมาร พระองค์กล่าวว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ คุณสงสัยไหม มีพระคัมภีร์ตอนไหนที่เขียนไว้อย่างนี้ ก็ปรากฏอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่8ข้อ3ไงล่ะครับ ที่มีเขียนไว้ว่า พระองค์ทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจและปล่อยท่านให้หิว และเลี้ยงท่านด้วยมานา ซึ่งท่านเองหรือปู่ย่าตายายของท่าน ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านตระหนักแก่ใจว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ แต่มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง พระเยซูจดจำพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่8ข้อ3ได้ ก็ งัดออกมาต่อสู้กับมารด้วยข้อนี้นั่นเอง นี่คือเคล็ดลับเอาชนะข้อสอบทุกข้อในถิ่นทุรกันดารนะครับ คุณต้องเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และคุณจะต้องท่องจำข้อพระคัมภีร์สำคัญสำคัญเอาไว้เพื่อโต้กับมาร คุณจึงจะไม่ต้องกินมานาไปตลอดชีวิตนะครับ ถ้าคุณชนะแล้วพระเจ้าก็จะทรงนำคุณเข้าคานาอันที่อุดมสมบูรณ์เอง แต่ว่าเพื่อให้เกิดความสมดุลนะครับ บางครั้งชีวิตคุณ เดี้ยง ก็ มันก็ไม่ใช่เป็นเพราะ พระเจ้าลงวินัยคุณนะครับ บางที ชีวิตคุณเดี้ยงด้วยปัญหาใหญ่โตบางอย่าง คุณก็อย่าไปคิดว่าโดนพระเจ้าตีสอนเสมอไปนะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุล คุณต้องมองในอีกด้านหนึ่งด้วย เพราะว่าบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่า คุณโดนมารส่งการทดลองมายั่วยุให้คุณพ่ายแพ้ เพราะว่าอะไร เพราะคุณไม่ค่อยได้อ่านหรือท่องข้อพระคัมภีร์นั่นเอง คุณเองเป็นฝ่ายหลงเชื่อตามมารเอง พระเจ้าเฝ้ามองดูด้วยความเมตตาสงสาร แต่คุณไม่รู้ตัว เพราะว่าคุณหลงระเริงไปกับ โลกและสิ่งสารพัดในโลก แล้วคุณก็ ไม่รู้ว่ากำลังถูกมารมาส่งคำมุสาเข้ามาในชีวิตคุณ จนคุณมีชีวิตที่เดี้ยงแล้วเดี้ยงอีก มารหลอกลวงคุณมากมายคุณก็ไม่รู้ตัว เห็นไหมครับ คือการมาเป็นคริสเตียนมัน คุณรู้สึกว่าเอ๊ะไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย พระเจ้าไม่รักฉันเลย คือมันก็จะโกหกคุณเพื่อให้คุณเลิกเชื่อพระเจ้า ทั้งๆที่คุณเองเป็นฝ่ายที่ไม่อ่านพระคัมภีร์เอง หรือไม่ไปโบสถ์ไม่ฟังคำเทศนา ไม่ สนใจที่จะเรียนรู้ หลักการของพระเจ้าเพื่อที่คุณจะได้โต้กลับมาร ทีนี้พอชีวิตเดี้ยงแล้วก็มาขมขื่นต่อพระเจ้า ทั้งๆที่ศัตรูแท้จริงก็คือเจ้ามารนั่นแหละมันทำร้ายร่างกายคุณไม่ได้มันเข้ามาสิงคุณไม่ได้แต่มันใส่ความคิดผิดๆและคำโกหกเข้ามาในสมองของคุณได้ทุกๆวัน พระคัมภีร์กล่าวไว้ใน1เปโตรบทที่5ข้อ8ถึง9ว่าท่านทั้งหลายจง ระวังระวัยให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้เห็นไหมครับพี่น้องคุณมาเป็นคริสเตียนคุณมีศัตรูอยู่นะครับ ศัตรูของคุณมันคอยจ้องจะล้มคุณเวลาคุณเผลอนะครับ มันมาปล้นขโมยฆ่าและทำลายชีวิตคุณ หลายครั้งไม่ใช่พระเจ้าตีสอนนะครับ แต่เป็นเพราะคุณไม่ระวังระวัยไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่ท่องพระคัมภีร์ ไม่มีอาวุธโต้กลับมาร คุณไม่รู้ตัวชีวิตคุณจึงพ่ายแพ้เดี้ยงแล้วเดี้ยงอีก แล้วคุณก็หันไปต่อว่าหันไปขมขื่นพระเจ้าแทนที่จะรู้ตัวว่าโดนมารหลอกเข้าให้แล้ว พี่น้องที่รัก ผมขอหนุนใจว่า คุณต้องแยกแยะให้ชัดเจนนะครับว่าชีวิตคุณเดี้ยงเพราะอะไร ถ้าเดี้ยงเพราะถูกตีสอนจากพระเจ้า มันจะเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อคุณได้อ่านพระคัมภีร์หรือได้ฟังคำเทศนาแล้วคุณรู้แล้วแต่คุณยังตั้งใจฝ่าฝืน แบบนี้คุณก็จะถูกตีสอนฝึกวินัยนะครับ แต่ก็มีหลายๆเรื่องที่คุณเป็นคริสเตียนแบบที่ไม่ค่อยไปโบสถ์ไม่ฟังคำเทศนา ไม่อ่านพระคัมภีร์ หรือฟังหรืออ่านแต่ ไม่สนใจ และคุณก็จำไม่ได้ด้วย ดังนั้น คุณจึงไม่รู้ทัน ยุทธอุบายของมาร แล้วมันก็มาทำให้ชีวิตคุณเดี้ยงไปนะครับ ในกรณีหลังนี้ไม่ได้เกิดจากพระเจ้าตีสอนนะครับคุณต้องแยกแยะให้ออกนะครับอย่าไปโทษว่าพระเจ้าอย่างเดียวซะทุกเรื่อง เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้มีคำถามให้คุณทบทวนตัวเองและพิมพ์เลข0หรือ1หรือ2หรือ3ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามก็คือขณะนี้ คุณเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณบริสุทธิ์และท่องข้อพระคัมภีร์สำคัญสำคัญ ที่จะทำให้สอบผ่าน ถิ่นทุรกันดารแล้วหรือยังครับ พิมพ์เลข0ถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องการเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณบริสุทธิ์เลย และยังไม่เคยท่องข้อพระคัมภีร์ใดๆเลย ชีวิตคุณจึงพ่ายแพ้เดี้ยงมาตลอด ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข0นะครับผมจะอธิษฐานเผื่อคุณ และขอแนะนำให้ฟังคลิปทุกคลิปในซีรีส์นี้นะครับซ้ำบ่อยๆเพื่อคุณจะได้สอบผ่านถิ่นทุรกันดารนะครับ พิมพ์เลข1ถ้าคุณมีประสบการณ์เต็มเปี่ยมในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว แต่ยังไม่ค่อยได้ท่องข้อพระคัมภีร์ ที่จะโต้ตอบเอาชนะ มาร นะครับ ชีวิตคุณจึงกระท่อนกระแท่นเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็แย่ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์ เลข1นะครับ พิมพ์เลข2ถ้าคุณท่องจำข้อพระคัมภีร์สำคัญสำคัญไว้ได้เยอะแล้ว แต่ว่าคุณยังไม่มีประสบการณ์เต็มเปี่ยมในพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงมักรู้สึกว่าทำข้อสอบยากจัง ไม่มีกำลังเรี่ยวแรง ที่จะเอาชนะการทดลองเลย แล้วคุณก็พ่ายแพ้อยู่บ่อยๆถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข2นะครับ พิมพ์เลข3ถ้าคุณเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณบริสุทธิ์บ่อยๆแล้วและคุณก็ท่องจำข้อพระคัมภีร์สำคัญสำคัญ ไว้โต้กลับมารได้หมดแล้ว คุณมีชัยชนะต่อข้อสอบ เป็นส่วนใหญ่แล้ว ชีวิตคุณผาสุกไม่มีปัญหาใดๆเลย ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข3นะครับผมขอแสดงความยินดีด้วย เอาละครับพรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อนะครับ มาดูว่าแล้วเกิดอะไรกับชาวยิวในขณะที่พวกเขา จะต้องวนเวียนในถิ่นทุรกันดารต่อไปอีก38ปีครับ มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกและพวกเขาตอบสนองอย่างไร พระเจ้าทำอะไรกับพวกเขาอีกเพื่อคุณจะได้มองย้อนกลับมาที่ตัวเองและคุณจะได้รู้ว่าทำอย่างไรคุณจึงจะก้าวออกจากถิ่นทุรกันดาร เพื่อที่จะเข้าไปสู่คานาอัน ได้รับการอวยพรที่อุดมสมบูรณ์ครบบริบูรณ์ทุกด้านในชีวิต กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ขอพระเจ้าอวยพรครับ